My nickname is Sunny.
Name is Ann. I like broccoli. I like carrot.
ที่เด็กๆชอบค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนแรก คนแรกใครคะ
คนแรกคนนี้ค่ะ
อ่ะมาค่ะ น้องอ้อนมาทางนี้ค่ะ น้องอ้อนมาหาแม่แก้วค่ะ
อ่าดูนะคะ
อ่ะมาอยากนั่งนั่งด้วยกันค่ะ หนูหนูอยากนั่งเหมือนกันเหรอคะแต่หนูยืนดีกว่านะคะ
น้องอ้อนบรอกโคลี น้องอ้อนบรอกโคลีแครอท tomato น้องมิลิน corn corn tomato แครอทบรอกโคลีน้องฮันนี่บรอกโคลีแครอทน้องภูผาแครอท mushroom น้องเฟย์บรอกโคลีบรอกโคลี tomato แครอท corn น้องชีต้า like water spinach กับแค and carrot น้องอันปันบรอกโคลีน้องทาวิน like broccoli and carrot น้องลาดา like carrot and cabbage ต่อไปขอเชิญ ต่อไปขอเชิญกับน้องอ้อนสุดน่ารักค่ะ
น้องนนท์ like น้องนนท์ like carrot cabbage broccoli น้องกะทิ like cabbage carrot น้องไอน้ำ like broccoli carrot corn น้องภูนัท like broccoli carrot cabbage น้องพิมพ์ like broccoli carrot เออ tomato cucumber น้องน้องพัตเตอร์ like tomato carrot อน้องออมสิน like broccoli carrot water Corn น้องสาหร่าย Cucumber corn carrot cabbage น้องละหลาย Cucumber เอ่อ pumpkin cabbage carrot และและนี่ก็คือ ผักที่เด็กๆชอบ
เด็กชอบค่ะ Thank you for watching and listening.
And listening.
Bye bye.
Bye bye.
อ่าเมื่อเด็กๆชอบทานผักมากขึ้นนะคะ ก็เป็นบทสรุปนะคะของนะคะ Project Based Learning ของเรานะคะ ถัดไปนะคะในส่วนของนะคะ การ reflection ที่คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าในท้ายคลิปนะคะที่เคยได้ดูในตัวอย่างที่สองเด็กๆจะมีเล่าว่ารู้สึกอย่างไรแบบไหนนะคะ ต่อไปนะคะลูกๆนะคะจะมาบอกเล่าความรู้สึกในการเรียน Project Based ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะอ่ะเด็กๆค่ะ stand up please อ่ะเด็กๆยืนประจำจุดของตัวเองนะคะอ่า